สายแล้วสายแล้ว
Polymerase Chain Reaction หรือ Red
สาย
นั้นถึงเราได้รับสปอร์เข้าไปก็อาจจะไม่ก่อโรค เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าภูมิคุ้มกันเรา drop ลงมา ตัวที่จะพบว่าจะมักจะก่อโรคในผู้ป่วยบ่อยๆ ก็คือจะเป็นกลุ่ม Aspergillus นะคะ ถ้าสมมติว่าภูมิคุ้มกันเราลดต่ำลงมานะคะ เพราะฉะนั้นโรคที่พบได้บ่อยก็จะเป็น Aspergillosis นะคะ เพราะว่าเชื้อราในกลุ่ม Aspergillus เนี่ยก็จะมีหลายสปีชีส์ด้วยกันนะคะ ตัวที่พบว่าก่อโรคบ่อยๆเลยก็จะเป็นพวก Aspergillus fumigatus นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น most common เลยที่มักพบว่าก่อโรคในมนุษย์นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือมักจะก่อโรคแบบ invasive ด้วย ก็คือพูดง่ายๆว่าพอสปอร์บุกเข้าได้เข้าไปในปอดแล้วสามารถที่จะมีการบุกรุกหรือว่า invasive ไปยังออร์แกนต่างๆในร่างกายนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังทำให้เกิดที่โรคที่เรียกว่าเป็น chronic aspergillosis ด้วย แล้วก็ก่อโรคเกี่ยวกับพวกภาวะภูมิแพ้หรือว่าภูมิไวเกินคือสามารถทำให้เราเกิด hypersensitivity ได้นะคะ ถ้าเป็นราอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Aspergillus flavus นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถก่อโรคเกี่ยวกับพวกไซนัสอักเสบทำให้เกิดไซนัสอักเสบ แล้วก็ทำให้เกิดแผลที่ผิวหนังได้ แล้วก็มักเป็น cause ของเชื้อที่พบว่าเกิดเขาเรียกอะไรมีการติดเชื้อราที่กระจกตาก็คือทำให้กระจกตาอักเสบได้นะคะ เพราะว่าพวกนี้เชื้อรากลุ่มนี้มันเป็นเชื้อราตามธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสปอร์มันสามารถปลิวไป ถ้าสมมติว่าผิวหนังเราถูกไฟไหม้อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเชื้อสปอร์ของเชื้อราเข้าไปที่ผิวหนังแล้วก็เกิดการทำให้ติดเชื้อที่
โอ้ยถอดยากเอานี่ละ
ให้โลกเราสวย พว
เรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้
ตอนที่ 3 การลาเรียน ลากิจกรรม การลามี 5 ประเภท ได้แก่ การลาป่วย การลากิจ การชี้แจงไม่ไปราชการ การชี้แจงไม่เข้าร่วมกิจกรรมคณะ การลาอุปสมบท หรือลาประกอบกิจต่างๆ ที่มีระยะเวลานาน สำหรับแบบฟอร์มในการลา นิสิตสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม www.med.msu.ac.th เมื่อเข้ามาจะเห็นหน้าเว็บไซต์ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คลิกแบบฟอร์มเลือกสำหรับนิสิต จะเห็นว่ามีแบบฟอร์มประเภทต่างๆ ให้ดาวน์โหลด นิสิตสามารถเลือกดาวน์โหลดแบบฟอร์มชี้แจงการลาประเภทต่างๆ ตามความต้องการ การลาป่วย นิสิตจะต้องส่งใบลากับอาจารย์ผู้ประสานรายวิชาโดยตรง พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ โดยส่งใบลาภายใน 3 วันหลังกลับเข้าเรียน
การขอใบรับรองแพทย์ สามารถขอได้ที่โรงพยาบาลคณะ หรือสถานพยาบาลที่เข้ารับการรักษา การลากิจ
นิสิตต้องส่งใบลากับอาจารย์ผู้ประสานรายวิชาโดยตรง โดยส่งใบลาล่วงหน้าอย่างน้อย 2 วัน การลาไม่ไปราชการ ให้นิสิตเขียนบันทึกรายงานชี้แจงไม่ไปราชการ โดยให้อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นรับรองการลาด้วยทุกครั้ง การลากิจกรรมคณะ
ส่งใบลาที่งานกิจการนิสิต พร้อมแนบเอกสารต่าง ๆ เช่น ใบรับรองแพทย์ ตารางเรียน ตารางสอบ
การลาอุปสมบท หรือลาประกอบกิจต่างๆ ที่มีระยะเวลานาน
การลาอุปสมบทหรือลาประกอบกิจต่างๆที่มีระยะเวลานาน เช่น ลาเข้าร่วมกิจกรรมรักษาดินแดน นิสิตพึงระลึกเสมอว่าอาจมีผลกระทบต่อระยะเวลาการสำเร็จการศึกษาได้ ซึ่งนิสิตจะต้องรับผิดชอบตนเอง
ตอนที่ 4 การสอบของนิสิต ข้อ 17 นิสิตต้องมีเวลาเรียนในรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน ทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ หรือฝึกงานไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนทั้งหมดของรายวิชาจึงจะมีสิทธิ์เข้าสอบ ข้อ 18 การเข้าสอบภาคทฤษฎี ให้เข้าห้องสอบตามเวลาที่กำหนด หรืออย่างช้าไม่เกิน 30 นาทีหลังเริ่มทำการสอบ หากนิสิตมาสายเกิน 30 นาที กรรมการคุมสอบจะอนุญาตให้เข้าห้องสอบ แต่จะต้องถูกหักคะแนนสอบที่ทำได้ออกจำนวน10%ของคะแนนเต็มในการสอบครั้งนั้น ข้อ 19 การเข้าสอบภาคปฏิบัติที่มีลักษณะเป็นสถานี ให้เข้าห้องสอบตามเวลาที่กำหนดเท่านั้น หากนิสิตมาสายกว่าเวลาที่กำหนด กรรมการคุมสอบจะไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบ ถือว่านิสิตขาดสอบ และไม่มีสิทธิ์ขอทำการสอบย้อนหลัง ข้อ 20 การลาสอบ กรณีนิสิตไม่สามารถเข้าสอบตามวันเวลาที่กำหนด ด้วยเหตุสุดวิสัย หรือเหตุฉุกเฉินสำคัญ ให้นิสิตหรือตัวแทนติดต่องานวิชาการโดยเร็ว เพื่อส่งใบลากิจ ลาป่วย กรณีลาป่วยต้องแนบใบรับรองแพทย์จากอาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยให้อาจารย์ที่ปรึกษาลงชื่อรับรองเหตุผล และขออนุญาตอาจารย์ผู้ประสานงานรายวิชาโดยตรง ทั้งนี้ให้ขึ้นกับดุลพินิจของอาจารย์ผู้ประสานงานรายวิชา ร่วมกับอาจารย์หัวหน้าสาขา หรืออาจารย์หัวหน้ากลุ่มวิชาปรีคลินิก หากนิสิตที่ไม่สามารถเข้าสอบตามวันและเวลาที่กำหนด ไม่ได้ดำเนินการติดต่องานวิชาการ เพื่อส่งใบลากิจ ลาป่วย และขออนุญาตอาจารย์ ภายใน 3 วันทำการ นับจากวันสอบตามตารางสอบวิชานั้น หรือนิสิตได้ดำเนินการตามขั้นตอนแล้ว แต่ผลการพิจารณาของอาจารย์ไม่เห็นสมควรให้อนุญาตลาสอบ จะถือว่านิสิตขาดสอบ และไม่มีสิทธิ์ขอทำการสอบย้อนหลัง ข้อ 21 กรณีกระทำการทุจริตในการสอบ คณะกรรมการวินัยนิสิต คณะแพทยศาสตร์ จะเป็นผู้พิจารณาสอบสวน ซึ่งนิสิตจะถูกตัดคะแนนความประพฤติ และอาจได้รับการประเมินผลการศึกษาเป็นคะแนนตัวอักษร F ในรายวิชานั้นๆ
ตอนที่ 5 การขอใช้ห้องต่างๆ นิสิตสามารถขอใช้ห้องเพื่อการเรียน การสอน การประชุม และทำกิจกรรม โดยยื่นเรื่องล่วงหน้าอย่างน้อย 2 วันทำการ โดยสามารถจองห้องเรียนรวมออนไลน์ได้ที่ www.genedu.msu.ac.th จากนั้นกดเลือก จองห้องเรียนรวมออนไลน์ กดเลือกจองห้องดังภาพ เลือกห้องเรียนและกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน รอการอนุมัติไม่เกิน 2 ชั่วโมงในเวลาทำการ การจองห้องเรียนของคณะแพทยศาสตร์ สามารถจองได้ที่ www.med.msu.ac.th กดเลือกแบบฟอร์มสำหรับนิสิต กดดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอใช้ห้องและกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน นำส่งห้องวิชาการเพื่อรอการอนุมัติจากอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการนิสิต นิสิตผู้ยื่นเรื่องขอใช้ห้อง ต้องรับผิดชอบดูแลทรัพย์สินของราชการภายในห้อง ไม่ให้เกิดความเสียหายหรือสูญหาย ถ้าหากเกิดความเสียหายหรือสูญหาย จะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ราชการ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม นิสิตต้องรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมหรือภารกิจ ให้นิสิตปิดเครื่องฉายภาพ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง ไฟฟ้าแสงสว่าง เครื่องปรับอากาศ และตรวจเช็คอุปกรณ์ทุกชนิดให้อยู่ครบ และอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ หากมีสิ่งผิดปกติต้องรีบแจ้งวิชาการให้ทราบ ทั้งนี้ นิสิตพึงหวงแหน เห็นคุณค่า และช่วยกันรักษาทรัพย์สินของส่วนรวม
เออเรียนหนักอยู่นะวันนี้
เออวันนี้
กลับเลยไหม
แบบเนื้อหาเยอะมากเลยวันนี้อ่ะแล้วกูมีสงสัยตั้งเยอะบุ๊ก
เอ้ยสงสัยตรงไหนวะ
มึงอธิบาย gluteus maximus ให้กูหน่อยมันอยู่ตรงไหนอ่ะกูหาไม่เจอ
อ๋อ action มันใช่ไหมนี่
ใช่ใช่เออนั่นไงเออใช่ไหม
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยก็สงสัยเลย
ทางอาจารย์
สงสัยอะไรพี่
เออเออไม่ไม่ไม่สงสัยแล้วครับ โอ้ย เออบุ๊ก
เออเย็นนี้ไปไหนวะ
ว่าเตะบอลดีปะ
เออเจบอล
เออ
ชวนน้องหน่อยนี่น้อง
เออเอาน้องเอาน้องเอาน้อง ไหนวะ เฮ้ยบุ๊กเฮ้ยเราอยู่กลุ่มเดียวกันเลย
เฮ้ยกลุ่มสองใช่ไหมเออปัก
เออ อะไร
เตรียมตัวมาดีไหมว่าวันนี้
อุ้ยเราอ่านมาดีมากเลย
เรียนวันแรก เออเฮ้ยเราถามตรงนี้หน่อยได้ไหม
อาจารย์แนะนำมาทุกวันให้เราอ่านหนังสือก่อนมาเรียนเราก็ทำตามเฮ้ยอาจารย์ครับ
เราถามตรงนี้หน่อย เออถามตรงนี้
สวัสดีครับ
นิสิตเดี๋ยวเตรียมเข้าห้องแล็บนะใกล้เวลาแล้ว
ครับผม เฮ้ย
เนี่ยเราสงสัยตรงนี้มากเลย
ตรงไหนเหรอบุ๊ก
ได้อธิบายหน่อย
ถามเราได้นะเราพัชระ
เออ
พี่แป๊กพี่บุ๊คสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับน้องครับไปเรียนอะไรกันเหรอ
สวัสดีครับ
เรียนไมโครครับ
เรียนไมโครครับ
อ๋อ
โอเค
โชคดีนะครับ
นายเห็นอันนี้ไหมที่เขาแชร์อะไรนี่น้ำผึ้งผสมมะนาวอะไรรักษามะเร็ง
เฮ้ยน่าสนใจจัง เฮ้ยดีอ่ะ
เฮ้ยจะดีไหมวะไปแชร์บ้างดี
ดีดีดี
พวกนายทำอะไรกันอยู่เห
กว่าแชร์แชร์แชร์
ลองแชร์แชร์แชร์
รอ
แชร์แชร์บ้างสิ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
นี่ไงนายเห็นไหมน้ำผึ้งผสมมะนาวอะไรรักษามะเร็งอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
ดีมาก
แชร์ไหม
มันจะจริงเหรอบุ๊ก
เลยอ่ะ แชร์กันเยอะเลยนะ
ไม่รู้คนแชร์เยอะเลยอ่ะ
หรอเราว่าเรามันควรจะหาอะไรที่มีหลักฐานรับรองดีกว่าไหมก่อนที่จะแชร์น่ะ
เออ
เผื่อมันไม่ดีไม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะเสียหายนะบุ๊ก
อืม
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันรูปแกนี่หว่าบุ๊ก
เฮ้ยรูปเราเซลฟี่ในห้องผ่าตัดไง
เออเท่นะ
อ๋อเหรอ เฮ้ยมันไม่ดีนะบุ๊กเราควรจะรักษาความลับของคนไข้นะบุ๊กเราไม่ควรมาแชร์อะไรอย่างนี้นะบุ๊กนายควรจะลบนะครับ
เท่ไหม อ่า
โอเค
วันนี้เรียนกี่โมงอะบุ๊ก
อ๋อนี่นายเปิดดูในกลุ่มเราอ่ะกลุ่มเพื่อนโพสต์บอกเวลาเรียนอยู่แล้วก็มี
หรอ อ๋อ
ตารางเรียนตารางสอบด้วย
เออเพื่อนก็เข้าใจคิดเนาะโพสต์ในกลุ่มมีประโยชน์มากเลยอ่ะ
เออใช้สื่อมีประโยชน์เฮ้ยนี่ดูเพื่อนเราแชร์อะไรมานี่
เออ อะไรอะบุ๊ก
งานวิจัยอ่ะเกี่ยวกับอะไรนี่เบาหวาน เบาหวานค้นพบใหม่อะไรนี่
เฮ้ย เมื่อวานก็พบใหม่ละบุ๊กเอ้ยเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเราก็ไม่เคยรู้ดู
เราคิดซะว่ามีสองไทยซะอีก
เฮ้ยดูน่าเชื่อถือด้วยมี
เออว่ะ
ที่มามี
เฮ้ยอย่างนี้ต้องแชร์ต่อแล้วล่ะบุ๊ก
เดี๋ยวเราตรวจสอบดูก่อนดีไหม
เออต้องตรวจสอบเออเราคิดว่างั้นแหละ
ค้นหาในเว็บอะไรนะพับเน็ตหรือเปล่า
ใช่ไหมเราไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆใช่ไหมบุ๊ก
โอเค โอเคตรวจสอบก่อนแชร์
นายนี่เยี่ยมไปเลย
นิสิตที่ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ และแสดงต่อเจ้าหน้าที่เมื่อถูกเรียกตรวจ นิสิตที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ นั่งซ้อนรวมกันได้ทั้งหมดไม่เกินสองคน ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ต้องสวมหมวกนิรภัยติดสายรัดคาง นิสิตที่ขับขี่รถยนต์และผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับต้องคาดเข็มขัดนิรภัย นิสิตต้องไม่ขับขี่ยานพาหนะย้อนศรที่แสดงทิศทางการจราจร นิสิตต้องจอดรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ในบริเวณที่หน่วยงานของมหาวิทยาลัยจัดเตรียมไว้สำหรับจอด เครื่องหมายจราจรบนสันขอบทาง เครื่องหมายห้ามหยุดรถ ห้ามจอดรถทุกชนิดระหว่างแนวแถบสี เครื่องหมายห้ามจอดรถ ห้ามจอดรถทุกชนิดระหว่างแนวเขตที่กำหนด เว้นแต่กระทำโดยไม่ชักช้า เครื่องหมายขาวดำ เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้ใช้ทางได้เห็นขอบสิ่งกีดขวางนั้นๆได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นิสิตที่ทำผิดกฎจราจร พึงเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่ง คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่อื่นๆ เช่น พนักงานรักษาความปลอดภัย ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือคณะแพทยศาสตร์แต่งตั้งมอบหมายให้ควบคุมดูแลการขับขี่ยานพาหนะตามกฎจราจรโดยเคร่งครัด